สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 9 เมษายน 2024 นะครับ วันนี้Fear Greed Index 80 จากวันนี้ 76 ข่าวใหญ่ข่าวดังวันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ ทุกสื่อข่าวพูดถึงทั้งวงการคริปโตและวงการการเงิน ข่าวเกี่ยวกับประเทศจีน แล้วก็ Bitcoin Spot ETF นะครับ Bitcoin Magazine เขารายงานนะครับบอกว่ากองทุนที่ใหญ่ที่สุดในจีน ยื่นแอปพลิเคชัน Spot Bitcoin ETF ในเกาะฮ่องกง Bitcoin.com เช่นกันนะรายงานว่ากองทุน manager ที่ใหญ่ที่สุดในจีนกำลังเล็ง Spot Bitcoin ETF ในตลาดการเงินที่ฮ่องกง ส่วน Global Times นะครับรายงานว่ากองทุนจากแผ่นดินใหญ่ ยื่นใบสมัคร Spot Bitcoin ETF ในเกาะฮ่องกง และก็อีกหลายสื่อข่าวรายงานลักษณะเดียวกันนะครับ สรุปสั้นๆเลยคืออะไร ตอนนี้มี 2 กองทุนสัญชาติจีน ที่ยื่นจดทะเบียน Spot Bitcoin ETF ในฮ่องกง กองทุนที่ 1 ชื่อ Southern Fund บริหารสินทรัพย์อยู่ 280,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กองทุนที่ 2 ชื่อ Harvest Fund บริหารสินทรัพย์อยู่ 230,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถามว่าตรงนี้มีผลอะไรกับนักลงทุนตาดำๆอย่างพวกเราคำตอบคือเหมือนเดิมเลย เหมือนที่สหรัฐอเมริกายื่นขอเลยนะครับ ถ้ากองทุน Bitcoin ETF อนุมัติ คนก็สามารถเข้าไปลงทุนกับกองทุนได้นะเงินที่กองทุนได้มาก็ต้องเอาไปซื้อ Bitcoin supply ที่น้อยลงปริมาณ Bitcoin ที่หลัง halving ยิ่งน้อยลง ความต้องการที่เท่าเดิมและมากขึ้น แน่นอนราคาของ Bitcoin ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เป็นสูตรเศรษฐศาสตร์ 101 มัธยมศึกษา ปีที่ 4 5 6 คอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับ ทีนี้แน่นอนในอนาคตมันก็จะต้องมีข่าวเหตุการณ์ buy the rumor sell the news มีข่าว pump and dump มีFUD ว่ากองทุนต่างๆ สถาบันการเงินต่างๆ ตอนนี้ control Bitcoin หมดแล้วนะตรงนี้เป็น signature ของ Bitcoin ตั้งแต่ Bitcoin ราคา 5 บาทนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเพื่อนๆ อย่าลืมว่า นี่เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่ไม่ต่างอะไรกับฝั่งตะวันตก ในช่วงที่ Bitcoin Spot ETF กำลังจะอนุมัติและหลังอนุมัติเกิดอะไรขึ้น มีการโฆษณา มีการโปรโมท ทีวี อินเทอร์เน็ตนะตอนนี้ Google ก็เปิดให้โฆษณาในเรื่องของกองทุน ETF ที่เกี่ยวกับ Cryptocurrency นะแรงต้านของคริปโตเริ่มน้อยลง ความรู้ความเข้าใจ การเข้าใจถึงความเป็น decentralization นะสิ่งที่กองทุนต่างๆ จะออกมาให้ความรู้ความเข้าใจกับนักลงทุนเนี่ย มันจะทำให้อาม่า อากง อาเตี๋ย เหล่าเจก เหล่าม่า อาซิม ทุกคนที่ไปเชงเม้งเข้าใจ Bitcoin มากขึ้นนะครับ เพราะนั้นสำหรับสาย VI นี่เป็นภาพใหญ่ที่เริ่มชัดเจน ภาพใหญ่ที่ถ้าดูจากดาวเทียมเนี่ยเราเห็นเลยว่า East กับ West เริ่มเหมือนกันนะครับ ของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะสหรัฐอเมริกาเนี่ย JP Morgan Goldman Sachs ไม่ชอบคริปโต ไม่ชอบ Bitcoin CEO CFO ออกมาด่าประจำ สุดท้ายเป็น Authorized Participant ให้กับ BlackRock ETF นะของจีนก็เหมือนกันแบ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 นผมอ่านข่าวจีนไม่รู้กี่ EP นะข่าวที่บอกว่าจีนจะแบนนะจีนจะแบนเว็บ hosting แบน Exchange แบนการซื้อขาย สุดท้ายวันนี้ Southern Fund และ Harvest Fund บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีอิทธิพลกับคนจีน ตอนนี้เปิดตัวก่อนเลย เปิดก่อนได้ปูดนะครับ เพราะนั้น เวลาที่เราเห็นคนโจมตี Bitcoin เวลาที่เราเห็นคน พูดว่า Bitcoin เป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องของมิจฉาชีพ นะเพื่อนๆคิดอย่างเดียวว่าเป็น อนิจจังนะครับ เหมือนกับ 10 ปีที่แล้วที่พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เคยโจมตีเคยด่า Bitcoin นะสมัยก่อน Larry Fink CEO ของ BlackRock เหมือนกันออกมาด่าออกมาโจมตีนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ 10 ปีค่อยกลับมาดู เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม